เป็นผสมมีผสมแล้วคือนี่เราลองไปลอง
พี่เมียวราคาหน้า
โอ้ยเยอะหนู
แกงที่เกียด
มืออื่นก็มีแมทที่เด้อเต้นแล้วกับมืออื่น
แม่มันอยาก
เริ่มเรียน
สังเกตท่าย่างครับพี่น้อง ท่าเดินจะไม่เหมือนกันนะครับ คนซ้ายคือบอม คนขวาคือแบม
ถ่ายคลิปหรือกระซิบ
ฮะ
ถ่ายคลิปหรือกระซิบ
ใช่บ้านตามของฝ่าย
ช่องแม่นอนบ่
บ่รู้คือกัน
ไปหาด้วยมาแรง
แม่โทรหาอยู่ดิ เอียงก็ค่ะเออบอกก็หนูบ่ โอ้ย
อีหลีมีแต่มดมื้อนี้ ต้องฉีดยาไว้
ซื้อของไว้เลยของกิน
ฮะ
ของกิน
อุ้ย พี่เปาทำไมหล่อจังเลย
โอ้ย พี่เป้าบ่ได้หล่อ พี่เป้าสวย
รออยู่ตรงโหนดต้นโกน
หนวดขึ้น
แล้วเอิ้นนั่นแอดมินข่อยลงมาถ่ายคลิปเลย
กะจังมาเอา
ฟังเด้อแม่ ฟังเด้อพ่อ
อุ้ย ถุง
อิหยังมาเอาอิหยังนี่
มาของอะไร กุญแจรถหน่อยค่ะ วัดลองให้แน่ วัดลองให้แน่
ไปขนมาบ่ ขนมาจากบ้านบ่
เอามันไม่ใช่ป่ะ
ห้องน้ำก็สิ
มองว่าหันบ่
หม่องว่างหันตัว หม่องอื่นบ่เห็นล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวบ่ ของน้ำ
มันเป็นสนามกีฬา
อุ้ย เอาโทรศัพท์เฮาล่ะ โทรศัพท์เฮาอยู่นำรถพี่แบงค์
เสียฉันไปแบบเขาสอบ 4 โมง
โอ้ย เราบอกว่าบ่ายโมงเนาะ แม่ถามพี่แบงค์โทรศัพท์เลย
นี่เขาก็นอนกว่า
ฝากกระเป๋าเลย ของนำแป๊บนึง เร็วๆ เร็วๆ จะบ่ฮอดแล้ว
ไอ้เปาเขาไป บ่ เขาหลังว่าแซ่บเลย นี่มีหนึ่งไก่มาแหม เดี๋ยว เอาขาหมูลงมาแม่ครับ เอาขา
อาหารเฮ็ดหรืออาหารซื้อมา
ยายหมูเฮ็ดมาฝาก
อ๋อ
ยายเฮ็ดมาฝากแต่ว่าเฮาหลับ
แล้วเราก็ไป
นอนยังไง เนี่ยที่นอนถ้ากันเมา เออเอากินไม่หมด เขามาหอดไปแผลมุ่นเลย ขาหมูล่ะ
เอากระเทยอยู่นั่น
ว้าว มีบักม่วงพร้อม
มาศูนย์แท้
เอาฟ้าขาทุกคนกับศูนย์นี่
เออ
ทำไมมาอะไรอยู่คนเดียว เขาจะมาถามเนี่ย โอ้ยถิ่มนี่ถิ่มนี่ดู
นี่คือสนามกีฬานะครับพี่น้องครับ สนามกีฬาหมากเขียบตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัด ศรีสะเกษ มาแล้วครับน้องสาว ฮักแพงวรัญญพร กับแอดมิน คนน่ารัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเปี๊ยก
สวัสดีครับ
ช่องอะไรนะเปี๊ยก
เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ
แล้วสิอุ้มเองดอกมันนะ
อย่าลืมนะครับช่องน้องเปี๊ยกลำเพลิน Official
ฝากช่องด้วยนะครับ
วันนี้มากับพี่แบงค์เหรอ
ไม่ครับ มากับรถตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ห้องน้ำอีกแล้ว
เอาล็อกเลยไหมเอากุญแจล็อกไหม
อะไร
โอ้ยมันมีประโยชน์ไปอย่างนี้เนาะ
เฮียง เอาถ่ายคลิปอยู่เนาะ
ตอนละเอาตอนละผมไม่มีมือวางอีก อยู่เลย
ที่ไปสมัครแอดมินวงอยู่ <laughs> ไป
มันขึ้นลูกกวดเจ้าลามันกับบลอกไหมพี่แบงค์
แต่เพื่อกดตัวไหนสัตว์
กวดต้องกวดหรอก
โอ้
โอ้ยไข่มันขวมบึบลงหันทั้งหนึ่งใจหนึ่งจ้า
เป็นยังเจอ มีโรคกรุงเทพมาได้นี่ เอ๊ะวันนี้มีอะไรมาฝากให้โดมนะ จัด
<laughs>
วันนี้พี่หันดี
เจิดไปเลยเจิดไปเลย
มีอะไรมาฝากหยุดเลย
แม่
เอาแม่ไม่มาเหรอ เออโอเคเดี๋ยว
ให้เลือกก่อนก็ได้เอาแจว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปให้ดอกใส่
ที่ไปอาบน้ำอีกบ่นี่
เบิ่งหน้าข่อยก่อน
เป็นหยัง
แม่ หิวนมมานะ ไม่ใช่เสือขาวคือมันขาวบริสุทธิ์เธอเบอร์ดิ
เสื้อพี่แบงค์
ดี
เสือคือยังไปวัดมานี่แหละ
แต่ว่าเราบ่เอา แต่ว่าเราสีเศร้าใส่แล้วมันเป็นหยังดอก
แบงค์ว่าจะใส่ไปถ่ายรูปที่คาเฟ่ใส่แล้วมันใหญ่ไป
หนูก็เลยว่าเอามาที่หลังหนูจะใส่มันเป็นตาสบายดี
ไงไอ้แบมใส่เสื้อตัวใหญ่ได้เหรอ
เอาไว้กับหนูก่อนก็ได้ลูก
โอ้หุ่นดีนะเนี่ย
อะไรอ่ะแล้วก็เอานี่มาหน่อย
พี่ว่าพี่ไปกับเด็กค่ะ พี่ว่าจะว่าให้ตะนู้นนั่นล่ะ
นี่ไง
เอาใส่แล้วกับ
แม่กุ้ง
ลูกบัวเดี๋ยวลูก
จุกวัวไปเข้าห้องน้ำ
อีกแล้ว ซ่อมได้หรือบ่นี่
ยอมแล้ว
พุ่นทาขึ้นเวทีอีกอยู่
ที่โดนปานใด
ของแบมสีอย่างวะนะสีดำบอก
แม่จ้า รู้แล้วว่าหนูจะฝากซื้อรีบกับพวกบอกว่าจะไปมาจันทร์
ไปว่าสันบอกเรื่องไปว่าสันบอก
เรียนไปข้าวหนึ่งคนว่าอันกาแฟบ่ท่านแล้วแบ่งตอนแรกว่าสิบ่ไป เพิ่นว่ากาแฟยังบ่ทันแล้วแบ่งก็เลยเรียนไปข้าวหนึ่งไปซื้อน้ำซุปน้ำอาบ ไปซื้อครีมทาหน้าครับ
คือมาม่าเห็นหนูโต๊ะไหนจะไปให้น้ำโต๊ะให้มันอยากเห็นยังเงินกับเพื่อน
กระยานนาแลก็คือ
แหลกก็สวยค่ะ
สาวเหลบ้านหน้า
ขาว
สาวแหล่ศรีสะเกษ
สาวเหลยังก่อน
สาวแหล่ศรี
อาถามย่ามใดสิไปตัดผมเอา
ยังไม่มีเวลาว่างเลย
เมื่อไหร่สิว่างเมื่อนั้นชวนบอกว่าสิไปบ่สิพาไปก็บ่ไป
มีแต่นอนพี่แบงเอ้ยห่วงนอนมากเลย
หรือว่าจะรอเข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านไปตัดขอนแก่นไหมล่ะ
ว่าลูกลูกนอนลูกไปอาบ
เข้าบ้านวันที่18นี่บ่ครับ
ตัดผมกับบ่ลูก
ไปบ่
เฮ้ยถ้าว่างผมสิตัดแน่นอนล่ะ
ถ้าว่าง
นี่ละ18นี่ละ
แม่
คือปัญหาคือห่วงนอนมาก
แม่
มือมันเหมือนคนหัวใหญ่ตัวเล็กอะตอนนี้
คนที่เสียไหนแล้วไปตัดผมได้มีแต่หนูผู้เดียว
มัน มันบ่แมทกัน
หัวเท่ากับคู่นี่แม่
เพราะว่าหนูสิไปดึงหัวขึ้นมาเลย
บอรับปุ๊บเราเอาแบตเตอรี่ไปไถเลย
อย่าให้คอยตัดเองเด้
ให้พี่ตัดให้ไหมพี่ตัดเป็นนะ เอาพี่เอาแม่เนาะพี่เรียน barber มา
คันเจ้าง่วงก็สิให้เจ้านอนเจ้านอนเลย
แต่ว่ามัน ไม่มีแบตเตอรี่
เจ้าเอง
แต่พี่ใช้แบตเตอรี่แบบชาร์จแบตนะใช้แบบสายไม่เป็น แบตเตอรี่
เพราะว่าข่อยเครื่องหัวเจ้ามันคือหัวกระ
ตัดแม่ก็ไปปลุกแล้วก็แม่ก็บอกน้องปลุกอีกว่าปลุกเปียกมาตัดผมแน่เผื่อสิเปิดบ้านแล้ว
แม่มันก็สิว่าเพิ่นรอ
บ่มื้อนั้นมันบ่ได้นอนอีหลีมันร้อนเทิงซัก
เพราะว่าช่อง
ผ้า
งานมีพี่ไอเซ็ตผมให้ส่งอันโอปา
โอป้า
เพิ่นรอแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือโอบโอบเด้แม่มันบ่ได้คือโอปาเด้เพราะว่าเบาหนามันบ่ได้คือโอปา
เหมือนตัวเองสวยเลย
เหมือนตัวเองสวยเลย
ก็สวยอยู่
พ่อชอบขี้แตก นอนก็ไปเข้าห้องน้ำโลด
จ้องเธออะไรได้ค่ะจะมาหอด
บ่ขี้แตกจังได๋ถือบักม่วงมาอีกแล้วนี่นะ บักม่วงส้ม
แม่หมูเอามาฝาก
ฉันเปิดรถมาจะตื่นเบิดไม่ต้องบอกจะไปเอาอย่าง
ยายหมูเอาอะไรมาให้
แบมกุญแจรถอยู่ไหน
ซาลาเปาติด
เอาละครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ